ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาพบพ้อครับ ช่างนพที่ยกมันอเนกประสงค์เนาะครับ ในช่อง เจ ที่ยกมันอเนกประสงค์ มื้อนี้เฮาสิมา รีวิว แนวนางปลูกมันเด้อพี่น้องมื้อนี้สิมารีวิวแนวนางปลูกมันของช่างนพ สิมาเว้าให้ฟังว่าของช่างนพนี่ใช้เหล็กแบบใด ราคาส่ำใด เดี๋ยวสิได้เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ เริ่มจากเหล็กก่อนเนาะครับเนาะเหล็กตีโค้ง เหล็กตีโค้ง จากด้านหน้ามาด้านข้างนี่ครับ ด้านหน้ามาด้านข้างเบิ่งเด้อพี่น้อง ของช่างนพ ตัวนี้ สิเป็นล่างสอง เหล็กล่างสองหน้าหนาครับเหล็กล่างสอง แล้วตัวจับหู ตัวด้านหน้านะครับเป็นล่างสี่ครับตัวนี้ไอ้ล่างสามครับเป็นล่างสามพี่น้องโทษได้หลายเป็นล่างสาม ล่างสาม เสา เสาตัวนี้ กับเป็นล่างสามพี่น้อง ล่างสาม แล้วก็ ล่างสามตัวนี้มองจับหูทั้งล่าง จากหูฟังนั่นมาฟังนี่เนาะพี่น้องเฮากะสิซับเหล็ก แบน สามให้เพื่อความแข็งแรง เพื่อเวลาเฮา ยกเฮาหยังมันบ่อ่อนครับ มันสิบ่ได้อ่อนได้ขาด เพียพี่น้องนางสามคนสามคนตัวเฉลี่ยก็ร้อยห้าสิบกิโลเหรอไหนสิเป็นมั่นเป็นหยังอีกเนาะพี่น้อง นี่ครับเฮาแลนอ้อมมาฮอดนี้ แลนมาครับเป็นด้านข้างนี่ครับสำหรับด้านข้างครับพี่น้อง กับด้านหน้าสิเป็นเหล็กล่างครับ ล่างสองกับล่างสามเฮาใส่ให้ แล้วเหล็กสร้อยขันเฮา สุกสร้อยขันคือตัวนี้ครับ นี่เอิ้นสร้อยขันนะครับสร้อยขันนี่คือ เป็นเหล็กกล้องกำปะไนธรรมดาครับ กะ หนา หนาอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง อย่างหนาเนาะ เพราะบางบางเขาเชื่อมบ่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นตู้ไฟฟ้าเขาบ่มีตู้ไอ้ หยังเขาเจ้าเอิ้นตู้ติ๊กตู้ เชื่อมมาก้อนคือเขาเจ้า เขาใส่ไฟตู้เขาต้องใส่เหล็กหนาครับนี่ครับ ช่างนพพอได้ขึ้นโค้งพี่น้อง สิไปส่งลูกค้าทาง ลำพองครับเพิ่นสั่ง คือราคากะ บอกเลยก็แล้วกันครับพี่น้อง แปดพันครับ ราคาแปดพัน แปดพัน บ่ได้บวกค่าส่งครับร้อยกิโลแรกนี่ แปดพันร้อยกิโลแรกบ่ได้บวกค่าส่งเนาะพี่น้องเนาะ คันไกลก็นั่นอาจจะขอขึ้นอีกอาจจะเป็น แปดพันห้า จังสิ ตอนนี้มันอยู่แปดพันครับขันมารับเองเขาทอนขึ้นให้ห้าร้อยครับขันมารับเองเนาะพี่น้องเนาะขันมารับเองขันอยู่ใกล้เด้นี่มารับเอง มารับเองเขาสิซอยค่าน้ำมันห้าร้อยครับขันมารับเอง ก็สรุปก็ง่ายๆก็คือซ้ำแปด แปดพันก็สิเหลืออยู่ เจ็ดพันห้าเนาะพี่น้องเนาะ ขันมารับเอง ขันมันไกล ทั้งแถวอุดร หนองคาย อุบล เขาก็เบิ่ง ขัดบ่ได้อยู่เขตต่อเขตเขาก็จะอาจจะขอค่าน้ำมันพี่น้องขึ้นเนาะอาจจะเป็นแปดพันห้าโอ้คันร้อนๆรถพี่น้อง แต่เหล็กเขาเขาใส่ยางหนาให้ครับ ยางหนาเนาะพี่น้องเนาะ สนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรไว้ ให้พี่น้องโทรสั่ง แท่นนั่งปลูกมันเนาะพี่น้องอย่างนี้กำลังฮิตกันเลยสบายสบายสั่งได้มีทุกเขตทุกสีเดี๋ยวช่างนพเพชรแล้วก็สิ ลงให้เบิ่งอีกว่ามันเป็นยังไง ครับบัดดีครับขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม